วันนี้เป็นการยกทีมลำพูนมาจัดงานเทศกาลส่งเสริมการท่องเที่ยว เทศกาลต่างๆของจังหวัดลำพูน แล้วก็นำสินค้ามานำเสนอในแบรนด์อัตลักษณ์ของลำพูนครับ วันนี้เรายกเทศกาลส่งเสริมการท่องเที่ยวในจังหวัดลำพูนเนี่ย5เทศกาลที่สำคัญนะครับ เช่น งานเทศกาลโคมแสนดวงนะครับ ซึ่งเป็นงานที่ยิ่งใหญ่มากของจังหวัดลำพูนจะจัดประมาณ เดือนปลายเดือนกันยาถึงเดือนพฤศจิกายนก็ประมาณ 45 วันในทุกปีนะครับ ก็เป็นช่วงปลายฝนต้นหนาวนี่อยากจะประชาสัมพันธ์เชิญชวนงานนี้จริงๆนะครับ ว่าพี่น้องประชาชนอยากให้ ไปท่องเที่ยวที่จังหวัดลำพูนกันเพื่อไปเที่ยวเทศกาลโคมแสนดวงครับ ปีนี้ก็จะจัดปลายเดือนกันยาถึงเดือนพฤศจิกาถึงประมาณวันลอยกระทงนะครับ ก็จะสิ้นสุดงานครับ มีเวลา 45 วันเชิญชวนนักท่องเที่ยวไปท่องเที่ยวกันครับ นอกจากนั้นยังมีงานเทศกาลหรืองานประเพณีประจำปีที่สำคัญของจังหวัดลำพูนอีกหลายงานเลยนะครับ เช่นงานประเพณีสรงน้ำพระธาตุหริภุญชัยนะครับ ถ้าใครเคย ได้ยินคำว่าแปดเป็งเนี่ยนะครับงานประเพณี สรงน้ำพระธาตุหริภุญชัยจังหวัดลำพูนที่จะจัดในช่วง เดือนแปดเป็งนะครับ เป็นงานเทศกาลที่มีความสำคัญพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดลำพูนจะไปรวมตัว แล้วก็รวมถึงนักท่องเที่ยวเนี่ยจะไป งานสรงน้ำพระธาตุเนี่ยจำนวนมากนะครับ มากที่สุดในแต่ละปีนะครับนี่ก็เรียนเชิญนักท่องเที่ยวไปเยี่ยมชมที่นั่นกันยังนอกจากนี้ยังมีประเพณีที่เป็นหนึ่งเดียวในโลกนะครับ เช่นประเพณีสลากย้อมเมืองลำพูนอันนี้ก็น่าสนใจนะครับ ในการที่จะไปเยี่ยมชมกัน แล้วก็สำคัญอีกงานนึงก็คืองาน เทศกาลผ้านะครับลำพูนเราเป็นเมืองแห่งผ้านะครับที่ถือว่ามีชื่อเสียงไม่ว่าจะเป็นผ้าไหมยกดอก ผ้าฝ้ายยกดอก ผ้าฝ้ายที่เป็นผ้าที่ราคาจับต้องได้เนี่ยเราจัดเทศกาลผ้าเนี่ยประมาณเดือนมีนาเมษาช่วงเทศกาลสงกรานต์เราก็ได้มีโอกาสได้ประชาสัมพันธ์เชิญชวนพี่น้องประชาชน ถ้ามีโอกาสได้ไปลำพูนก็สามารถเที่ยวได้ทั้งปีซื้อของได้ทั้งปีครับ